ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำที่น้ำใสไหลเย็น มีหญิงสาวชื่ออารี เธอมีดวงตาที่งดงามและใบหน้าที่อ่อนโยน แต่ภายในใจกลับมีความเศร้าแฝงอยู่เสมอ อารีเป็นคนเรียบง่าย ขยันขันแข็ง และเต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อทุกคนในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ในงานประจำปีของหมู่บ้าน อารีได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อปัทภี เขาเป็นคนร่าเริง มีรอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนหลงไหล แต่ในสายตาของอารี เธอกลับเห็นความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มเหล่านั้น เวลาผ่านไปไม่นาน อารีและปัทภีก็เริ่มสนิทสนมกัน พวกเขาแบ่งปันความฝัน ความหวัง และแม้แต่ความกลัวที่ลึกที่สุดในใจ อารีรู้สึกว่าปัทภีคือคนที่เข้าใจเธออย่างแท้จริง และความรักของทั้งคู่ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ชีวิตไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ฝันไว้ วันหนึ่ง ปัทภีเริ่มเปลี่ยนไป เขามักมีอารมณ์หงุดหงิด โมโหง่าย และพูดคำที่ทำร้ายจิตใจอารีโดยไม่ทันตั้งตัว คำพูดของเขาเหมือนมีมีดที่คอยกรีดหัวใจอารีอย่างเจ็บปวด อารีพยายามอดทน พยายามอธิบายและเข้าใจ แต่ไม่ว่ายังไง ปัทภีก็ดูเหมือนจะไม่รับฟัง ความรักที่เคยหวานชื่นกลายเป็นความทุกข์ทรมานที่ลึกซึ้ง อารีเริ่มรู้สึกว่า เธอกำลังสูญเสียตัวตนของตัวเองไปกับความเจ็บปวดนี้ คืนหนึ่ง หลังจากทะเลาะกันอย่างรุนแรง อารีนั่งอยู่ริมแม่น้ำ น้ำตาไหลรินไม่หยุด เธอมองตัวเองในเงาสะท้อนของน้ำ และเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตและความรัก นี่คือสิ่งที่ฉันควรทนต่อไปหรือ เธอถามตัวเองด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่คำถามนั้นกลับดังอยู่ในหัวใจเหมือนเสียงระฆัง เช้าวันต่อมา อารีตัดสินใจออกจากบ้าน ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เดินเข้าป่าลึกที่มีวัดเล็กซ่อนตัวอยู่ในความเขียวชอุ่มของต้นไม้ เธอไม่รู้ว่าตัวเองจะไปถึงที่ใด เพียงแต่หัวใจเธอต้องการความสงบ และความเงียบสงัดของธรรมชาติทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยจากความเจ็บปวด เมื่อเข้าไปในวัด อารีได้พบกับแม่ชีท่านหนึ่ง ชื่อพระมหารัตนา แม่ชีผู้เคร่งครัดในธรรม แต่เต็มไปด้วยความเมตตา พระมหารัตนามองอารีด้วยสายตาที่อ่อนโยนแต่ก็เข้มแข็ง และเชิญให้เธอพักในกุฏิของวัด อารีเริ่มเรียนรู้การดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ตั้งแต่การตักบาตร การกวาดลานวัด การสวดมนต์ และการนั่งสมาธิ เธอรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยพบมาก่อน ทุกค่ำคืน อารีนั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ฟังเสียงลมพัดและน้ำไหล เธอเริ่มเข้าใจว่าความเจ็บปวดในอดีตเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวในชีวิต ทุกสิ่งมีเกิด มีดับ และไม่มีใครสามารถควบคุมใจของอีกคนหนึ่งได้ ความรักและความทุกข์ทำให้เธอเรียนรู้ แต่ธรรมะและการสังเกตตนเองจะทำให้เธอเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง เวลาผ่านไป อารีเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในจิตใจ เธอไม่ร้องไห้เพราะความเจ็บปวดเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่กลับเริ่มมีรอยยิ้มที่อบอุ่น เธอเริ่มเข้าใจคำสอนของแม่ชี และเริ่มเห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจของตัวเอง
อารีใช้ชีวิตในวัดอย่างเงียบสงบ ทุกเช้าจะตื่นก่อนฟ้าสางเพื่อไปตักบาตรช่วยแม่ชีทำความสะอาดวัด และฝึกสมาธิอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ บางครั้งเธอสงสัยในตัวเองว่าการทิ้งความรักเก่าไป จะทำให้หัวใจของเธอหายเจ็บได้จริงหรือ แต่ทุกครั้งที่นั่งสมาธิ ฟังเสียงธรรมะ และมองความเงียบสงบของธรรมชาติ เธอกลับพบว่าจิตใจเริ่มค่อยๆผ่อนคลาย แม่ชีพระมหารัตนาเป็นครูที่เข้มแข็งแต่ก็อ่อนโยน ท่านสอนอารีว่า ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น หากเราปล่อยวางและเข้าใจสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น ใจเราก็จะสงบ อารีตั้งใจฟังคำสอนนั้น และพยายามฝึกสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเอง วันหนึ่ง ในขณะที่อารีนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ ความทรงจำเก่าๆของปฐพีกลับผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน ความรัก ความเจ็บปวด และคำพูดที่ทำให้เธอทุกข์ทรมาน ล้วนปรากฏในใจเหมือนภาพยนตร์ซ้ำหลายครั้ง อารีรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบให้เจ็บอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่วิ่งหนี ไม่ร้องไห้ แต่เฝ้ามองความเจ็บปวดนั้นด้วยใจนิ่ง นี่แหละความทุกข์ของฉัน เธอคิด แต่ฉันไม่จำเป็นต้องยึดมันไว้ ความเจ็บปวดไม่ได้เป็นฉัน มันเป็นเพียงความรู้สึกชั่วคราว เธอหายใจลึกๆ และปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นลอยไปกับลม ความสงบแผ่เข้ามาแทนที่ความเจ็บปวดอย่างน่าอัศจรรย์ อารีเริ่มเข้าใจความหมายของการให้อภัย ไม่ใช่เพียงแค่ให้อภัยผู้อื่น แต่คือการให้อภัยตัวเองที่เคยเจ็บปวด เคยยึดมั่นถือมั่นในความรักที่ทำร้ายใจ การปล่อยวางนี้ทำให้เธอเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาที่ต่างออกไป ไม่ใช่เพียงแค่ความเศร้า แต่เป็นความงดงามของธรรมชาติ และความสงบของจิตใจ แม่ชีพระมหารัตนาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวอารี จึงเริ่มสอนธรรมะขั้นลึกมากขึ้น เช่น การเจริญสติและการพิจารณากาย เวลาที่อารีปฏิบัติ เธอเห็นความคิดและอารมณ์ต่างๆของตัวเองอย่างชัดเจน เธอเริ่มเข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เป็นสิ่งชั่วคราว และไม่ควรยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป บางครั้งอารีก็ได้ช่วยแม่ชีดูแลชาวบ้านที่มาวัดด้วยความทุกข์ เช่น คนที่มีปัญหาครอบครัว เด็กที่ถูกทอดทิ้ง หรือผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยว การให้ความช่วยเหลือผู้อื่นทำให้หัวใจของเธออบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาด เธอพบว่าการแบ่งปันความเมตตาและความเข้าใจให้ผู้อื่นทำให้ความทุกข์ของตัวเองลดลงอย่างชัดเจน เวลาเดือนแล้วเดือนเล่า อารีเริ่มมีความสุขในชีวิตแบบเรียบง่าย เธอไม่ต้องการสิ่งของมากมาย ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการความรักที่เจ็บปวดอีกแล้ว แค่ได้อยู่กับตัวเอง ใกล้ชิดธรรมชาติ และมีความสงบในใจก็เพียงพอแล้ว ความสุขของเธอไม่ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจของเธอเอง คืนหนึ่ง ขณะนั่งสมาธิใต้ต้นโพ อารีรู้สึกถึงความสงบลึกๆภายในจิตใจ เธอเห็นภาพของปฐพีในใจอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีความเจ็บปวด มีเพียงความเข้าใจและเมตตา ฉันไม่โกรธ ไม่ทุกข์แล้ว อารียิ้มเบาๆ น้ำตาแห่งความปลดปล่อยไหลออกมาอย่างเงียบๆ เธอรู้ว่าตัวเองได้ก้าวผ่านความทุกข์มาแล้ว และกำลังเข้าสู่ทางแห่งธรรมที่แท้จริง
เวลาผ่านไปหลายเดือน อารีได้เรียนรู้การฝึกจิตใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้นทุกวัน เธอเริ่มเข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพียงจำคำพูด แต่รู้สึกถึงความจริงของชีวิตผ่านการปฏิบัติด้วยตนเอง ทุกเช้า เธอยังคงตื่นก่อนฟ้าสาง ทำวัดเช้า ตักบาตร กวาดลานวัด และนั่งสมาธิอย่างมีสติเต็มเปี่ยม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคือ จิตใจของเธอสงบและเบิกบานอย่างแท้จริง อารีเริ่มช่วยแม่ชีพระมหารัตนาอบรมผู้หญิงและเด็กสาวที่มาวัดด้วยความทุกข์ บางคนถูกทอดทิ้ง บางคนเจ็บปวดจากความรัก บางคนสูญเสียครอบครัว แต่เมื่ออยู่กับอารี พวกเขาได้พบความสงบและความอบอุ่นของใจ อารีสอนให้พวกเขาเข้าใจตนเอง ฝึกสติ และเรียนรู้การปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดในอดีต วันหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อปริศนามาขอคำปรึกษา เธอร้องไห้ด้วยความเสียใจเพราะถูกคนรักทิ้ง เธอจำความรักที่เจ็บปวดได้ชัดเจน เหมือนอารีในอดีต อารีนั่งฟังด้วยใจสงบ ไม่รีบให้คำตอบ แต่ใช้ความเมตตาและคำถาม เพื่อให้ปริศนาค้นพบคำตอบในใจของตัวเอง ทุกข์ของเธอเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในความรักและความหวังที่ไม่เป็นไปตามใจ อารีพูดอย่างอ่อนโยน หากเธอเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เข้าใจว่าความสุขไม่ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับใจของเธอเอง เธอจะสงบและมีความสุขได้ ปริศนาฟังและค่อยๆน้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆ เธอเริ่มนั่งสมาธิ ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง และสัมผัสความสงบภายในจิตใจ ความเศร้าที่เคยหนักหน่วงเริ่มจางหายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นและความเบาใจ วันเวลาผ่านไป อารีกลายเป็นแม่ชีผู้รู้ธรรมที่มีความสงบและความเมตตาเต็มเปี่ยม เธอยังได้กลับไปเยี่ยมหมู่บ้านเดิม และพบว่าชาวบ้านต่างเคารพและรักเธอ แต่ครั้งนี้อารีไม่ได้มองหาความรักจากใครอีกแล้ว เธอให้ความรักด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความอยากได้หรือยึดมั่น แม้กระทั่งเมื่อเธอเห็นปฐพีในหมู่บ้าน อารีไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่โกรธหรือทุกข์ทรมาน เธอเพียงมองเขาด้วยเมตตาและเข้าใจว่า ทุกสิ่งมีเหตุและผล ชีวิตของเขาและชีวิตของฉัน ต่างก็เดินไปตามเส้นทางของตนเอง ความรักที่เคยทำให้เธอเจ็บปวด กลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า และความทุกข์ที่ผ่านมาเป็นสะพานให้เธอเข้าใจธรรมะได้อย่างแท้จริง คืนหนึ่ง อารีนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ น้ำค้างเย็นฉ่ำบนใบไม้ เสียงลมพัดและสายน้ำไหลทำให้เธอรู้สึกสงบ เธอรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากความรักหรือสิ่งภายนอก แต่เกิดจากจิตใจที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต เข้าใจทุกข์ เข้าใจสุข และรู้จักปล่อยวางอย่างแท้จริง
อารียิ้มเบาๆ น้ำตาแห่งความสงบไหลออกมาอย่างเงียบๆ เธอรู้ว่าตัวเองได้พบความสุขอย่างแท้จริง และพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เป็นผู้ให้ความเมตตาแก่ทุกคนที่มาหาเธอ นับจากนั้น อารีได้ชื่อว่า แม่ชีผู้รู้ธรรม ผู้มีทั้งความสงบและความเมตตา และความเข้าใจในชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตของอารีไม่ได้เต็มไปด้วยความสุขแบบโลก แต่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขใจที่แท้จริง เธอรู้แล้วว่าการเข้าใจตนเองและธรรมชาติของชีวิต คือสิ่งที่ทำให้หัวใจเบาและยิ้มได้ แม้ในวันที่มีลมฝนและความไม่แน่นอนของโลก เธอก็ยังคงสงบและเปล่งประกายด้วยแสงแห่งธรรมะที่แท้จริง